<laughs> เตือนภัยพายุฤดูหนาวด้วยนะคะ
Charmander.
<laughs>
<laughs>
นิดหน่อยจริงๆเนี่ยนิดหน่อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลี่อยู่ที่คลินิกนะคะ ทุกคนมาตรวจภายในประจำปีนะคะ นี่คือชุดที่เราเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นแค่ผ้าห่มคลุมข้างล่าง ข้างบนก็คือปิดแค่ข้างหน้านะคะ ข้างหลังก็คือโล่งมาก ลี่ก็จะเช็คเป็นประจำทุกปีนะทุกคน เพราะว่า 2 ปีที่แล้วที่ลี่มาเช็คอะเจอเป็น เซลล์ที่มันทำให้เกิดเป็นมะเร็งนะคะ ก็เลยต้องทำการผ่าตัดนะคะ ตอนนั้นก็อึ้งเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเอง แต่ว่าดีใจที่แบบเซลล์มันยังไม่กลายไปเป็นมะเร็งนะคะ เรากำจัดออกไปได้ทันนะ หวังว่าปีนี้ลี่จะไม่เป็นอะไรนะ ขอให้ทุกอย่างแบบโอเคนะคะ เหมือนปีที่แล้วก็ยังโอเคอยู่ เรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศในห้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นตึกออฟฟิศนะคะ ที่เขาจะมีออฟฟิศคลินิกต่างๆ อยู่ในนี้นะคะ มันจะไม่ใช่แบบว่าโรงพยาบาลเลยนะคะ เป็นแค่ออฟฟิศแบบนี้นะ ค่าเสียหายในวันนี้นะคะ 178 ดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ 6,000 นิดๆนะคะ เดี๋ยวลี่จะเอาใบเสร็จไปเบิกเงินกับประกันนะคะทุกคน ซึ่งประกันที่อเมริกาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำประกันกับบริษัทไหนนะคะ บางบริษัทก็คือเขาจะมีเป็นบัตรประกันเลยที่แบบจะมีเป็นเลขประกันที่เชื่อมกับข้อมูลของเรานะคะ ซึ่งตัวนั้นนะเราสามารถยื่นให้คลินิก แล้วบางคลินิกเขาคือเขารับประกันนี้ ก็คือเราไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลย ก็ใช้บัตรในการแบบว่าเข้ารับการรักษาไปเลยนะคะ แต่เราก็ต้องจ่ายเงินให้ประกันทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งลี่จ่ายเดือนละประมาณรวมแล้วประมาณ 200 เหรียญนะคะทุกคน แต่ว่าลี่จ่ายแค่ครึ่งเดียวก็ประมาณ100นะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็คือที่ทำงานลี่จ่ายให้ แต่สำหรับประกันที่ลี่ทำนะเขาจะไม่มีเป็นบัตรประกันให้นะคะทุกคน บัตรประกันเขาจะทำให้แค่เฉพาะประกันสำหรับสายตาแล้วก็ประกันสำหรับการรักษาฟันเท่านั้นนะคะทุกคน ส่วนการรักษาแบบว่าตรวจภายในหรือว่าตรวจประจำปีไปหาหมอไม่สบายแบบเนี้ยเราจะต้องจ่ายเงินเองก่อน แล้วก็ค่อยเอาใบเสร็จนะคะ ไปเบิกเงินทีหลังนะลี่ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ควรไปตรวจภายในนะสำหรับเพื่อนผู้หญิงนะคะ ทุกคนก็ไปตรวจภายใน เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นข้างในร่างกายของเรา ถ้าเราไม่ไปตรวจนะคะ ทุกคน เอาจริงๆอ่ะถ้าจะรู้อีกทีก็คือตอนที่แบบมันลุกลามไปแล้ว คือมันแย่ไปแล้วอาการมันออกมาแล้ว ก็คือตอนนั้นคือมันแย่แล้วนะคะ และตรวจเป็นประจำสม่ำเสมอทุกปีนะคะ ทุกคนจะได้แบบว่าป้องกันนะคะ การเกิดโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตเนาะ รีบเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะคะกำลังจะไปกินข้าวแล้วก็ออกไปยิมกันนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะสำหรับวันที่เป็นวันหยุดของลี่กับโจเซฟนะคะ ข้างนอกหนาวมากค่ะทุกคนเมื่อเช้า หิมะตกนะคะเป็นเกล็ดหิมะเล็กๆ ซึ่งแบบตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว มันตกแค่แบบชั่วโมงเดียวนะคะเสียดายไม่ได้เห็นหิมะนะคะ เพราะว่าเมืองที่ลี่อยู่เนี่ยมันอยู่ทางฝั่ง south นะคะ ทางใต้ของอเมริกาเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะแบบไม่ค่อยมีหิมะนะคะ นานๆทีคือปีละครั้งแค่นั้นเลย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีหรือเปล่า outfit วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นชุดออกกำลังกายข้างในนะคะ แล้วก็แจ็คเก็ตตัวหนึ่งแล้วก็ puffer jacket อีกตัวหนึ่งนะคะ จะได้อุ่นๆ ข้างล่างก็คือเลกกิ้งตัวเดียวไปเลย ไม่เป็นไรหรอกมันหนาอยู่นะ โจเซฟแวะเติมน้ำมัน หน้าหนาวที่อเมริกาแบบเป็นการเติมน้ำมันที่ทรมานมากนะคะทุกคน เพราะว่ามันหนาวเราต้องยืนเติมน้ำมันข้างนอกรีบกลับเข้าไปข้างในรถก่อนเพราะว่าหนาวนะคะ แต่ทุกครั้งที่ลี่ไปเติมน้ำมันเองลี่ก็จะเติมแล้วแบบเสียบไว้อย่างนั้นแบบที่โจเซฟเสียบทิ้งไว้แล้วลี่ก็จะเข้ามาในรถนะคะ มานั่งรอจนกว่ามันจะเต็มแล้วค่อยออกไปนะ เพราะว่ายืนรอตลอดแบบไม่ไหวอ่ะเนี่ยออกไปแค่เนี้ยน้ำมูกไหลแล้ว I hop you hop <laughs> อาหารของเราในวันนี้นะคะ ของลี่เป็นออมเล็ตนะคะ ไข่เจียวแพนเค้ก โจเซฟ ลืมไปว่าตัวเองสั่งอะไรนะคะ เป็นไข่เจียวที่เป็นไส้พริกต่างๆ แล้วก็มี beef Thank you ค่ะ ถึงแล้วนะคะ YMCA It's good workout. บรรยากาศหมู่บ้านตอนเช้านะคะ ฟ้าครึ้มมากนะคะ วันนี้อากาศติดลบ5องศาค่ะ เช้านี้หนาวมากทุกคน แล้วก็มีเตือนภัยพายุฤดูหนาวด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ ก็หวังว่าจะไม่มีพายุอะไรเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าแบบ ลี่ไม่อยากติดแหงกอยู่ที่ทำงานนะคะ อยากกลับบ้าน Work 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 work.
ค่ะวันนี้รีบไปทำงานมานะคะเพิ่งกลับมาถึงบ้านสักพักหนึ่งแล้วล่ะลี่ก็เลยทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือไว้นะคะน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเราจะได้กินกันแล้วนะคะทุกคนแต่ระหว่างรอเนี่ยลี่ก็จะอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบสัญชาติอเมริกันค่ะทุกคนลี่ตื่นเต้นมากๆเลยนะซึ่งข้อสอบสัญชาติอเมริกันเนี่ยเขาก็จะมีคำถามและคำตอบที่ fix มาให้เราอ่านเลยนะคะทั้งหมด100คำถามนะคะทุกคนแล้วก็อ่านแล้วจำไปสอบนะคะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับหน้าที่ของพลเมืองอเมริกันนะคะประวัติศาสตร์อเมริกาแล้วก็เกี่ยวกับหลักการประชาธิปไตยของอเมริกันนะคะรวมๆกันนะคะทุกคน ซึ่งลี่อ่ะเพิ่ง <laughs> แบบว่าเตรียมตัวสอบเตรียมตัวอ่านตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันนี้ก็เลยจะมาทบทวนอีกรอบหนึ่งเนาะซึ่งในการสอบเจ้าหน้าที่เขาจะสุ่มคำถาม10ข้อจาก100ข้อในนี้นะคะมาเป็นข้อสอบให้เรานะคะเขาก็จะถามปากเปล่าแล้วก็ตอบปากเปล่านะคะถ้าเกิดสมมติเราตอบถูกทั้งหมด6ข้อขึ้นไปแล้วก็จะสอบผ่านนะคะทุกคนนอกจากนั้นก็จะมีการสอบโดยการอ่านแล้วก็การเขียนด้วยนะคะมันก็จะครบแบบฟังพูดอ่านเขียนเนาะซึ่งมันก็จะเป็นคำถามคำตอบในนี้หมดเลยนะคะก็จำให้ได้ ได้ที่แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวรีบตักกระดูกวัวออกก่อนนะคะเพราะว่ามันใหญ่มาก พระเอกของเรานะคะเลือดวัว นี่นะคะ นี่คือถ้วยที่เราจะใส่ก๋วยเตี๋ยวคือใหญ่มากนะคะ Big size My baby very hungry or no?
That is Commander.
<laughs> That's cute. Can I get the spoon and chopsticks? นี่ Let's eat, baby.
Rice.
<laughs> Ooh, this one's got cow ear. It's so slimy.
Good morning doggy. <laughs> บีนนางชอบเข้าไปอยู่ในผ้าห่มนะคะ ส่วนกิโลก็นอนขดเลย ทุกคนวันนี้หิมะตกนะคะขาวโพลนเลยข้างนอก You ready for the snow? I have to put a jacket on you. ใส่ชุดเจ้าหญิงกันนะคะนี่ใส่ชุดเจ้าหญิง <laughs> It's so cute. Kilo is ready for the snow? Ooh. เย็นมากเลย บีนนางหนาวนางไม่ลงไป โอ้กิโล having fun.
All that. <laughs> What is all that?
โอ้
<laughs> What is all that?
<laughs> บีนไหวไหมอ่ะนางยิ่งขี้หนาวอยู่ กิโลโอ้สนุกมากเลยกิโล นี่นะคะทุกคนบรรยากาศหิมะตกเช้าวันนี้นะคะ หมู่บ้านลี่ก็คือไม่มีใครออกมาเลย กิโลหนาวเลยกิโลเข้ามา หิมะเต็มตัวเลยลูกหืม 31. Oh, actually it's about like 1 Celsius. ประมาณแบบ0องศาถึง1องศานะคะทุกคนนะตอนนี้นะ ที่นี่นะคะ เวลาหิมะตกคนเขาก็จะฮือฮามาทุกคน ทุกคนจะแบบหยุดงานไม่ไปทำงานนะคะ ร้านอาหารร้านค้าก็จะปิดหมดเลย เพราะว่าอย่างที่ลี่บอกแหละมันไม่ได้ตกบ่อยนะคะ ปีละครั้งหรือบางปีไม่มีเลยนะคะ หรือบางครั้งถ้าตกก็คือตกตอนเช้าไม่เยอะตอนบ่ายมันคือละลายหายหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ปีนี้นะคะ ตกวันนี้ตกค่อนข้างเยอะ ตกตั้งแต่8โมงเช้าถึงน่าจะถึง4ทุ่มเลยก็คือทั้งวันนะคะ เราน่าจะได้หิมะค่อนข้างเยอะนะคะ โจเซฟแอบดูรถลี่นะคะ เพราะว่าลี่จอดรถไว้ตรงข้างล่างนะคะ ไม่ได้จอดอยู่บนลานจอด เพราะว่าลานจอดบ้านเรามันเป็นแบบค่อนข้างชัน วันนี้ก็เลยจริงๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนะทุกคน เพราะว่าออกไปไหนไม่ได้ แล้วก็อยู่บ้านนะคะ อาจจะต้องเก็บต้นคริสต์มาสกันแล้ว เพราะว่ามันอยู่มาแบบ2เดือนแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่แบบมีความ special นะคะทุกคนทำความสะอาดบ้านซักผ้าทำอาหารกินกันนะคะ เพราะว่าเราก็ซื้ออาหารตุนกันไปแล้ว เพราะว่ารู้ว่าออกไปไหนไม่ได้แน่นอน ก็จะแค่นั้นนะคะ แล้วก็แบบ chill อาจจะดูหนังเอาเรียกว่าจะออกกำลังกายนิดนึงนะคะวันนี้อ๋อแล้วก็อย่างเดี๋ยวเราจะออกไปเล่น sled นะคะ ตรงที่มันเป็นทางชันๆ แล้วก็จะแบบขึ้น sled แล้วก็สไลด์ลงมานะคะทุกคนเราลี่ก็ต้องอ่านหนังสือด้วยเออก็มีอะไรให้ทำหลายอย่างอยู่ แล้วก็เล่นกับน้องหมานี่ไง
Perfume stuff.
นี่ได้มันหวานญี่ปุ่นมาจากร้านนะคะทุกคน ร้านที่ทำงานเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะอบมันหวานนะคะ You said 2 inches of snow right now?
So yes, you're going to feel this in your glute, your hamstring, but also your core. Bend knee to chest, knee to chest. Keep that bum down. Shoulder tap, and then you're going to go down to the elbow, back up to the hands.
นี่นะคะ รีบกลับด้านไปรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้องนิ่มกำลังแบบสุกได้ที่ ลี่หิวมากเลยนะคะ ยังไม่ได้กินเลยเลยตั้งแต่เช้า จนตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะ หอมมาก หวานมากเลยทุกคน อันนี้คือดอกไม้ที่โจเซฟซื้อมาให้เมื่อวานนะคะ น่ารักตะมุตะมิมาก เดี๋ยวลี่จะเอาใส่แจกันไว้นะตัดเยอะไป ไม่เป็นไรหรอก เขาจะมีเป็น flower food นะคะ เป็นอาหารของดอกไม้ เป็นแพ็คแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ เราก็จะเอาใส่ไปในน้ำแจกันเรา มันจะทำให้ดอกไม้อยู่ได้นานขึ้นนะคะ มันก็จะได้แบบนี้ เว้ย น้องช้ำแล้ว สรุปลี่ได้ต้มมาม่ากินเองนะคะ เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลี มาม่าเผ็ดเกาหลีของลี่ท่ามกลางหิมะนะคะ น่ากินมากๆเลย ลี่กินกับแตงกวากิมจิที่คุณแม่โจเซฟทำไว้ให้นะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวเข้าไปกินข้างใน อันนี้ถ่ายเอาบรรยากาศเฉยๆ รีบแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดจะไปถ่ายรูปกับสโนว์นะคะทุกคน แล้วก็จะถ่ายวิดีโอ footage เก็บไว้ด้วยนะคะ นานๆทีหิมะตกนะ ต้องจัดเต็มนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆเนี่ยนิดหน่อย <laughs> ทุกคนตอนนี้คือฝนตกนะคะ จากหิมะกลายเป็นฝนแล้ว เนี่ยมันคือฝนนะคะ ไม่ใช่หิมะแล้ว กิโล โจเซฟกำลังทำ มนุษย์หิมะนะคะ snowman เปลี่ยนมาทำบนถนนแทนนะคะ เพราะว่า ตรงหน้าบ้านเรามันเป็นหญ้าที่ตายแล้ว แล้วมันติดกับหิมะ แล้วมันดูไม่สวยนะคะ You got this, baby. สรุปเราไม่สามารถทำsnowman ได้นะคะทุกคน <laughs> พังไปแล้วหนึ่งเราเล่น sled กันต่อ น้องกูสตาฟกำลังจะได้เห็นหิมะครั้งแรก เย้ อู้กูสตาฟ เราให้กูสตาฟออกมาทีหลังนะคะทุกคน เพราะว่า ก่อนหน้านี้กูสตาฟกับกิโลเขาเคยแบบกัดกันนะคะ แล้วก็เหมือนหายไปช่วงหนึ่งแล้วก็แบบเกิดเหตุการณ์กัดกันอีกอย่างเงี้ย เราก็เลยพยายามแยกสองตัวนี้นะคะ ก็เลยเวลาปล่อยออกมาให้น้องแบบฉี่อึข้างนอกก็ต้องแบบปล่อยแยกกันนะคะ